จากคนที่ไม่มีทักษะทางด้านศิลปะอะไรเลย เดี๋ยวดูซิว่ามันจะออกมาเป็นไงใยแมงมุมมันน่าต้องใช้สีขาวป่ะ
No ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเหรอ
ไม่จำเป็น ภูวินวาดอะไรเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับปอนแล้วก็ภูวินนะครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับภูวิน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Praew Charity ครับผมซึ่งเราก็จะเอาหมวกพวกนี้เนี่ยไปประมูล
ครับผม อ่า
ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับที่ได้จากการประมูลเนี่ยจะเอาไปช่วยคนที่ได้ผลกระทบจากโควิด -19 ครับผม
ครับ
ผมอะเลือกเป็นหมวกสีขาว แล้วทำไมพี่ถึงเลือกหมวกสีนี้ล่ะ
อันนี้คือหมวกสีออกครีมๆหน่อยใช่ไหมครับเพราะผมรู้สึกว่ามันอยู่แบบว่า พอเห็นแล้วมันสบายตาดี คือด้วยความที่เวลาพี่เห็นนะพี่นึกถึงแบบความสบายใจอ่ะ
อ่า
แล้วทำไมเราถึงเลือกสีขาวล่ะ
ทำไมเหตุผลมันลึกซึ้งยังวะของผมง่ายมากเลยชอบสีขาวอะ
แต่สีขาวมันแบบว่าอาจจะเลอะง่ายไง
<laughs> งั้นมาวาดกันไหมไหนของพี่จะวาดเป็นอะไรก่อน
ระดับค่าก็ต้องใหญ่แมงมุมแล้ว
ใยแมงมุมมันน่าต้องใช้สีขาวป่ะ
No ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเหรอ
ไม่จำเป็น
ในคอนเซปต์คร่าวๆของคุณพี่เป็นไงครับผม
เป็นสไปเดอร์แมนครับผม
อ่าเรียบง่ายเนาะ
แน่นอน
หายใจเข้าหายใจออกชีวิตเป็นสไปเดอร์แมน ลายไฟลายน้ำลายนู่นนี่นั่นผสมกันไปเรื่อยๆจากคนที่ไม่มีทักษะทางด้านศิลปะอะไรเลยเดี๋ยวดูซิว่ามันจะออกมาเป็นไง
นี่ครับใยแมงมุมครับผม เป็นเหมือนตานะครับผมแล้วเราจะใส่ อะไรต่อไปดีวะ
แมงมุมตัวนั้น
นี่เรียบร้อยครับผม
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเนี่ยเป็น
เฮ้ย
ใยแมงมุมคนเขาก็รู้อยู่แล้วมันเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเป็น ผมนะครับ
อืม
อาจจะเชื่อมก็ได้เชื่อมแต่ว่าสไปเดอร์แมนไม่เป็นอ่ะ โอ้โหมันค่อยดูเหมือนแบบเป็นการปล่อยใยแมงมุมมาจาก ตรงกลางครับผม
<laughs> ทำไมมันแบบนี้วะ
ภูวินวาดอะไรเนี่ย
เมื่อตอนแรกจะให้มันเป็นเหมือนเป็นแบบข้างหนึงเป็นไฟแล้วก็อีกข้างนึงเป็นแบบน้ำทะเลแต่ว่า
นี่มันไม่ใช่นะครับ
<laughs> ไอ้น้ำทะเลไม่ก็ออกมาเป็นแบบ
ใส่ตาครับผมโอ้ย
อันนี้เป็นตาสไปเดอร์แมนใช่ไหม
แต่คนคงดูไม่ออกแน่เลย
ทำเป็นไฮไลท์ดีกว่า
เรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะครับลายของผมเองครับนี่คือใยแมงมุมที่ถูกปล่อยออกมาจากตรงกลางครับผม บอกว่ามีลายเซ็นผมอันนี้คือตาของสไปเดอร์แมนนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็อาจจะดูไม่ออกแต่ว่า ถ้าคนที่รู้จักผมรับรองว่าเขาต้องรู้แน่นอนว่านี่แหละครับคือสัญลักษณ์ของ แมงมุมนะครับ <laughs>
อุ้ยมันเบี้ยวแล้วอะอ้าย
สู้ๆครับผม นี่น้องก็ตั้งใจในการขีดมากครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาด้วยดีไม่เอาดีกว่า ได้แล้วสุดยอด นี่นะครับทุกคน มีลายไฟนะครับผมแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เป็นสีฟ้าที่น้องบอกว่าเป็นน้ำแต่จริงๆแล้วเหมือนไฟสีฟ้านะครับผม สุดยอดไปเลย
เอาจริงๆตอนแรกจะทำเป็นคอนเซปต์ให้มันเป็นแบบเป็นน้ำกับไฟแต่ว่าพอทำไปทำมา คืออะไรวะ <laughs> น่าจะสวยดีหวังว่าคนที่ได้ไปก็น่าจะชอบนะครับเอ๊ะแต่ดูไปดูมามันเหมือนเป็ดปะ
เออมันเป็ดได้อยู่
เหมือนเป็ดปะ
เป็ดกับแมงมุมนะครับผม
<laughs> เหมือนเป็ดนะ
ครับผมก็มาร่วมประมูลหมวกของพวกเราปอนกับภูวินได้ทาง Praew Charity นะครับ
และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางแพรวทุกช่องทางนะครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับมาร่วมประมูลกันเยอะนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
ครับ